ทีนี้ก็คือ จะมาอธิบายถึงเรื่อง class กับ Interface ว่าจริงๆแล้ว Interface ที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง มันเอาไปใช้ยังไง ความหมายมันคืออะไรอะไรประมาณนี้เพื่อให้ความเข้าใจก่อนเดี๋ยวเราต้องเขียน พวกนี้กันเยอะขึ้น โอเค เริ่มต้นเดี๋ยวเขียน new project ขึ้นมาสักอันหนึ่งก่อนเป็น console project เลยก็ได้เพื่อ อธิบายพวกเรื่องข้างในพอมันไม่ต้องมีหน้าตากัน สมมติพี่ ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า TRAINING Training ไว้กลางๆก่อนนี้ create นะครับ เราก็จะได้ โปรเจกต์เปล่าๆขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งซึ่งไม่มีอะไรเลยมีแต่คลาสตัวโปรเจกต์ นะครับซึ่งไอ้คลาสโปรเจกต์เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็แค่ hello world เฉยๆนะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราตั้งโจทย์กันนิดหนึ่งว่าจะทำอะไรนะฮะพี่ก็มีโจทย์ในใจว่าพี่จะทำระบบเกี่ยวกับพวกการ คำนวณเกรดของนักศึกษาแหละเป็นโจทย์ที่แบบว่าน่าจะเข้าใจกันง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ เราก็ควรจะมีคลาสของนักศึกษาก่อน ถูกไหม เพื่อเก็บข้อมูล นะอย่างนี้สมมุติว่ามี property 3 ตัวเป็น int ตัวแรกชื่อ id นะครับ ตัวที่ 2 string ชื่อ name decimal ชื่อว่า grade แล้วกันนี้ โอเค อันนี้คือ class student ที่เก็บข้อมูลแบบนี้นะหรือเป็น data model ของเราหรือว่าถ้าเราจะมองลึกลงไปก็คือ อาจจะเป็น table ใน database อะไรเงี้ยโอเคก็คือ class นี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว นี่บอกว่า พี่อยากมี ฟังก์ชันในการ มีพี่ก็จะทำคลาสอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น service class ชื่อว่า student service ทำหน้าที่ในการให้บริการงานอะไรก็ได้เกี่ยวกับ student นี้นะครับซึ่ง งานหนึ่งที่พี่คิดว่าควรมีก็คือเป็นแบบ return ออกมาแล้วก็เป็น calculate grade สมมตินะ อย่างนี้ ก็รับ student เข้าไป แล้วก็ return มาเป็นเกรดนะเช่น if ถ้า student dot grade ตรงนี้ student dot grade ตรงนี้เท่ากับเท่ากับ c เนาะ เราก็บอกว่า return a ออกไปแบบนี้ โอเค if นี่เราก็ไปเปลี่ยนเงื่อนไขมันนิดนึง เช่นมากกว่าเท่ากับ3ก็เป็น b นะครับ แล้วก็ student ตรงนี้ มากกว่าเท่ากับ2ก็เป็น c แบบนี้ นะแล้วก็ student มากกว่าเท่ากับ1ก็เป็น dog แบบนี้ เราก็จะได้ service ตัวหนึ่งที่มีฟังก์ชันในการ calculate นะเป็น public ไว้ ไม่งั้นมันจะเรียกจากนอกคลาสไม่ได้ เรากลับมาดูที่ main ของโปรแกรมของเรา สมมุติว่าพี่จะเริ่มใช้งานสิ่งเหล่านี้ พี่สร้างนักเรียนขึ้นมาก่อน student คนหนึ่งชื่อ student ชื่อ object ว่า student นะครับ เท่ากับ new student main กำหนดได้เลย ไว้ id ก่อน id เท่ากับ1 name เท่ากับชื่อพี่เอง แล้วก็ grade 2.99 ถ้าเป็น decimal ต้องลงท้ายด้วยตัว m แบบนี้ปุ๊บเราได้ student มาละ1คน แล้วพี่ก็จะสร้าง service มันขึ้นมาก็เป็น student service นะครับ student service ชื่อว่า service เฉยๆก่อนตั้งง่ายๆนะครับ student service แล้ววิธีการใช้ก็คือบอก ก็ไม่มีอะไร ก็พิมพ์ค่าไปดูเลย ไล่ๆพิมพ์ค่าไปที่หน้าจอเลยนะครับ student dot name โอ้ no ต้องเป็น student ตัว object student dot name ไว้ใส่ข้อความ get นะพี่บอก get ก็คือได้เกรดอะไรนะครับ แล้วทีนี้พี่อยากได้เกรดที่มันเป็นข้อความโดยการเอาเกรดที่เป็นตัวเลขใส่เข้าไปก็คือ บอกว่า service นะครับ dot calculate grade แล้วก็ส่ง student เข้าไปข้างใน อย่างนี้ ปุ๊บ แค่นี้ ลองรันโปรแกรมดูปุ๊บ ปึ้ง มันก็จะบอกว่าเฮ้ย get get c แบบนี้นะครับ ซึ่งโอเค นี่คือทำงานสมบูรณ์แบบนะครับ มีโมเดล มีคลาส มี service ตรงนี้ก็คือ service ที่เอาไว้ ใช้ทำงานฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างนี้ แต่ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์และการจะออกแบบซอฟต์แวร์เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องแบบ ออกแบบให้มันแบบ flexible แต่ว่าแบบมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนหรือว่าทำอะไรที่มัน ต่อเติมขึ้นไป มันก็เลยเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Interface ขึ้นมา Interface คืออะไร Interface ไม่ใช่ class Interface คนมักจะเข้าใจว่ามันเป็น class แต่มันไม่ใช่ class มัน new object ไม่ได้ ไม่ใช่ new ต้องบอกว่ามัน new object ตัวมันไม่ได้ แต่มันใช้รับ object ที่ new มาจาก class ได้ ตัวมันอ่ะจะมีหน้าที่ในการระบุสเปค ของ class ที่เอามันไป implement เดี๋ยวทำให้ดู อย่างเช่นที่ต้องการแปลงจาก class student service โทษทีพิมพ์ผิด rename มันก่อน เราทำแบบนี้ได้ rename student service เนี่ย student service เราก็จะทำให้แปลงตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปไว้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้าง interface ขึ้นมาอันหนึ่งก่อนเดี๋ยวพี่ปิดอันนี้ไปกดก่อน จริงๆ พวกนี้มันควรจะแยกไฟล์ออกจากกันนะ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายก็จะเขียนไว้ในไฟล์เดียว ชื่อว่า I student service อย่างนี้นะครับ I student service เราบอกว่ามันเป็น service ของนักศึกษามันของนักเรียนอ่ะมันควรจะมีฟังก์ชันนี้ไว้ใช้งานนะครับ แน่ๆทีนี้ ไอพี่ก็จะแยก student service ที่บอกว่ามันควรจะมีฟังก์ชันนี้ มีคุณสมบัติในการ calculate grade โดยที่รับ student เข้าไปได้ และ return ออกมาเป็น string อันนี้คือ format เลย แล้วพี่บอกว่าโอเคไอ student service ตัวเนี้ย พี่อยากแยกแล้วพี่อยากแบบให้เป็นแบบ ธรรมศาสตร์ก็เป็นแบบจุฬาก็เป็นแบบพี่อ่ะพี่ก็แก้มันเป็นของแบบ สมมติว่าพี่เป็นของ จุฬา service อันนี้เป็นของจุฬา service โดยที่จุฬา service ก็จะต้อง implement เจ้าตัว I student service นี้ ก็คือบอกว่าจุฬา service เนี่ยมันมาจากตรงนี้นะ มันก็จะต้องเอาฟังก์ชันเนี้ยมาเขียนด้วย ซึ่งมันเขียนอยู่แล้ว เห็นไหมแต่ถ้าพี่อยากจะทำเป็น service ของธรรมศาสตร์พี่ นี่ เอ้ย ที นี่ ธรรมศาสตร์ service บอกว่าธรรมศาสตร์ service เนี่ยก็จะต้อง implement มาจากไอตัว i student service กันเราลองเลย implement i student service ปุ๊บ มันจะ error แดงๆแล้วมันก็บอกว่าธรรมศาสตร์ student service เนี่ยยังไม่ได้ implement interface member ก็คือไอเนี่ยมันมีการระบุว่า ถ้าเอามันไป implement หรือว่าเนี่ยการที่ทำแบบเนี้ย class ตามด้วย colon แล้วตามด้วยชื่อเนี้ยบอกว่าเป็นการเอา interface นี้มา implement นะถ้าจะเอา implement ก็ต้องเขียนฟังก์ชันนี้ว่าข้างในทำงานยังไงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็กดตรงนี้ไปปุ๊บ implement ปุ๊บ มันก็จะสร้าง ฟังก์ชันแบบนี้ให้แต่มันยัง throw exception อยู่ว่าข้างในเนี่ย implement ด้วยนะถ้าไม่ implement มันจะตี error แต่ว่าโอเคเราก็มา implement ว่าธรรมศาสตร์จะยังไงสมมุติว่า คล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีแบบสมมุติว่าธรรมศาสตร์มีการคิดเกรดที่เป็น B บวก อย่างนี้ด้วย บอกว่าเพิ่มตรงนี้เข้าไปหนึ่งคอลัมน์ปุ๊บนี่บวก มี C บวกด้วยเพิ่มไป นะครับ มีด็อกบวกด้วย มีด็อกบวกด้วย ไม่เอาพี่ยังไม่เขียนธรรมศาสตร์ดีกว่าลบก่อน ลบก่อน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 ปุ๊บนี่ เอาแค่มีแค่จุฬาก่อนจุฬา implement ได้แบบนี้ตอนที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยเรามาดูโปรแกรมข้างล่างก่อนของเรา มันพัง มันยังไม่พังมันยังไม่พังก็ยังทำงานได้เพียงแต่ว่า มันทำงานได้เฉพาะจุฬาสมมุติว่าพี่ต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงแบบ เนี่ยพี่ต้องการให้ไอตัว service ตัวเนี้ยมันทำตัวมันอะเป็น I student service ได้ไหม ได้ เพราะว่าตัว interface เนี่ยอย่างที่บอกมันสามารถชับมันเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะถ้าพี่เขียนแบบนี้ ถ้าพี่เขียนว่า I student service เท่ากับ new I student service ได้ไหมดูนะ มันจะ new ไม่ได้เพราะว่ามันจะบอกว่า cannot create an instance of abstract class or interface ก็คือ abstract class หรือว่า interface เนี่ยจะไม่สามารถสร้าง object ขึ้นมาได้ หรือในนี้มันเรียกว่า instance มันไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้แต่มันจะสามารถสร้าง object ของ class ที่เอามันอะ เอามันไป Implement แล้วได้ เพราะฉะนั้นแม้ว่าตัวมันเนี่ยจะเป็น iStudent Service ก็เหอะมันก็รับ Object ของจุฬา Student Service ได้ เพราะว่าจุฬา Student Service เอามันไป implement นะฮะ อันนี้ ก็คล้ายๆมันถ้ามองแบบภาษา C ก็ว่าอันตัวนี้เป็น pointer ตัวนี้มันอะไรเงี้ยเอามารับอะไรเงี้ยแล้วแต่ แต่มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นหรอกสมมุติมันเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บนั่นแปลว่าฟังก์ชันการทำงานเนี้ยมันก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนั่นแหละ เห็นไหม มันก็ยังเป็นทำงานเหมือนเดิม แต่วันดีคืนนี้พี่บอกเอ้ยนักศึกษาคนนี้แม่งมาอยู่ธรรมศาสตร์ว่ะมันควรจะใช้ service ของธรรมศาสตร์คำนวณแล้ว service ธรรมศาสตร์แม่งคำนวณเกรดอีกแบบหนึ่งอ่ะพี่ทำไงนี่ก็ไปสร้างธรรมศาสตร์ แล้วก็ implement I student service อย่างนี้ถูกไหม ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้มันก็จะ error แดงๆแบบนี้แล้วก็กด implement มันก็จะไป implement ฟังก์ชันนี้ที่ยังไม่ได้เขียนไว้ เราก็ต้อง implement ตรงกลางแหละว่าจะยังไง สมมติ เรา implement แบบของจุฬาเขาเลย แต่ว่าเพิ่มอะไรใส่เข้าไปนิดหน่อย นี่ ปึ๊บ ตรงนี้เป็น doc บวก นี่เป็น 1.5 1.5 m ตรงนี้เป็น C C บวก 2.5 m ถ้าเขียน decimal เนี่ย แล้วมีจุดทศนิยมจะต้องเป็น เติมตัว m เข้าไปด้วย b บวก ไม่งั้นมันจะสับสนกับ double เราก็จะได้เป็นฟังก์ชันของ calculate grade ของ ธรรมศาสตร์ Service ขึ้นมา เห็นไหมสิ่งที่เราเกิดขึ้นคือโปรแกรมข้างล่างเป็นยังไง สมมุติที่บอกว่าไอ้นักเรียนคนนี้มันจะต้องไปอยู่ธรรมศาสตร์ มันก็ควรจะใช้ service ของธรรมศาสตร์ในการคำนวณเกรดมัน เราเปลี่ยนแค่ตัวนี้แค่ Object ที่ ใช้ในการ ไปคำนวณเกรดของมันเนี่ย เปลี่ยนแค่ตรงฝั่งขวาด้วย แค่ตอนที่ new อ่ะ ฝั่งซ้ายยังเป็น iStudent Service เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลยเนี่ย แล้ว run ใหม่ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะไปคำนวณเกรดแบบธรรมศาสตร์และมี C บวกขึ้นมา เห็นปะ เนี่ยก็คือคุณสมบัติของตัว Interface ที่มัน สามารถระบุฟังก์ชันไว้ได้เนี่ย เพราะว่ามันระบุไว้ก่อน ไอ้โค้ดตรงนี้มันก็เลยไม่พัง เวลาคนไปเขียน interface อะไร ถ้ามันยังอยู่ภายใต้ของ student interface เนี่ย คุณจะไปเขียนตรงนี้กี่ interface จะไปเขียน object จะไปเขียนคลาสนี้กี่คลาสก็ตาม คุณก็จำเป็นต้อง implement ฟังก์ชันนี้โดยที่มี input เป็น student และมี output เป็น string แบบนี้ คุณจะไป implement 100 คลาสก็ต้องเป็นแบบนี้100คลาสเพราะฉะนั้นโค้ดตรงนี้มันก็จะไม่พังเลยโค้ดตรงนี้มันจะไม่พังเลยไอ้ตรงนี้ก็คือมากำหนดเอาว่า service ที่ใช้เนี่ยเป็นของคลาสไหนเพื่อใช้ให้ถูกกับงานแค่นั้นเอง ตรงนี้มันก็จะเป็นคุณสมบัติสืบเนื่องไป ในการออกแบบซอฟต์แวร์ที่มันมีลักษณะขนาดใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ รวมไปถึงการทำ unit test ด้วย มันจะมีผลทำให้แบบ ทำ mock up ข้อมูลได้นะเดี๋ยวจะอธิบายถัดไปในบทถัดไป